เป็น website ส่วนตัวเป็น website อสังหาริมทรัพย์ เป็นการฝากประกาศหรือการมาแชร์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ครับผมก็คือ มา website ก็คือ website ผมนี่จะเป็นประมาณว่า เอ่อให้คน เข้ามาใช้งานบริการใช้งานใช้ service ต่างๆในเว็บ เพื่อจะขายบ้านขายคอนโดขายอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทครับ นะฮะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะทำงานที่ทหารไทย ผมก็ทำงานอยู่ที่ ไว ที วี นะครับ เป็นเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ ก็คือทำงานกับคุณ ทำงานร่วมกับ
หมดเวลาค่ะ เชิญท่านต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เบอร์สองยังไม่มานะคะ เดี๋ยวเบอร์สองเดี๋ยวพบกันอีกช่วงหนึ่งเป็นเบอร์เบอร์สามก่อนนะคะ คุณธนาวัฒน์มาลาบุภาค่ะ
โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ผมธนาวัฒน์มาลาบุภานะครับ ชื่อเอ่อไวไวเวิลด์นะครับบน Twitter ก็เอ่อผมการศึกษาก็จบมาจากสองฝั่งด้วยกันนะครับ ทางฝั่งหนึ่งก็คือเป็นวิศวะคอมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือการตลาด ก็คือคิดว่าความรู้สองฝั่งนี้ก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ในการทำงานเกี่ยวกับสมาคมเว็บไทยได้ เพราะว่ารู้ทางด้านเชิงเทคนิคกับทางด้านธุรกิจด้วย นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เอ่อก่อตั้งเอ่อ website ไพซ่า ดอท คอม นะครับ เป็นเครื่องมือค้นหาสินค้าออนไลน์นะครับ เอาไว้เปรียบเทียบราคาสินค้าต่างๆ บน website โดยที่รวมราคาไม่แบ่งแยกเจ้า นะครับ ก็ถ้าผมได้เป็นกรรมการก็คิดว่าอยากจะมุ่งเน้นเออในสามเรื่องนะครับ เพราะว่าเออเดิมทีเนี่ย ผมเข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมเว็บไทยบ่อยนะครับ เป็นงานเว็บเปโซจิบกาแฟ แล้วก็คิดว่าแบบงานนี้มีประโยชน์มากเลย ที่ได้แบบรู้จักคนในวงการเว็บมากขึ้น แล้วก็ได้รู้ได้รับรู้ประสบการณ์ต่างๆ มากขึ้นนะครับ ถ้าผมได้เป็นกรรมการก็อยากจะเน้นสามเรื่องหลักนะครับหนึ่งคือ people ก็คืออยากจะ เออหมายถึงว่าเออส่งเสริมให้มีบุคลากรใหม่ๆเข้ามา ต่อยอดเออโครงการ Young Webmaster Camp นะครับ ในการแบบเออผลิตบุคลากรใหม่ๆเข้ามา
หมดเวลาค่ะ เดี๋ยวหาเสียงต่อรอบหน้านะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปเบอร์เบอร์สี่นะคะ คุณพรินทร์สมประชาค่ะ
เอ่อสวัสดีครับ สวัสดี ห้องประชุมทุกท่านนะครับ คนคุณหนาฝาข้างเหมือนเดิม ผมผลิตสมประชามาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ บทวาระแล้วเขาได้แล้วเป็นกรรมการอยู่ แล้วก็ก็ยังติดใจก็สมัครอีกปีนี้นะครับ เบอร์สี่นะครับ จะทำสองอย่างแค่นั้นเอง คือเพราะว่าเซเว่นเป็นองค์กรใหญ่ ก็จะเอา <coughs> เอาเซเว่นตัวนี้มาช่วยเพื่อให้องค์กรใหญ่ๆเนี่ยเห็นเห็นภาพว่าเว็บเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจเด็กๆนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับวันนี้ก็มีผู้บริหารเซเว่นมานั่งฟังด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องที่สองก็คือ ด้วยความที่มันเป็นเซเว่นมันเป็นรากหญ้า มันเป็นรากหญ้า เราก็พยายามเอาเซเว่นเนี่ยให้คนรากหญ้าที่ไม่เล่นเว็บอะไม่รู้จักเว็บยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยให้เขาลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือคือคือเรียกเป็น vision ที่ผมพยายามจะทำนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ หมายเลข บริหารเวลาได้ดีมาก หมายเลขหกค่ะ คุณ หมายเลขห้าค่ะ คุณวรันไพโรจน์อังสุธรค่ะ
เมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะครับ ผมได้เข้าค่าย Young Webmaster Camp รุ่นที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ผมได้ได้ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ รับผิดชอบเกี่ยวกับหัวข้อของ Search Engine ในยุคนั้น Google เข้ามาในเมืองไทยนะฮะ แล้วก็ มีพี่ป้อมภาวุธเป็น วิทยากร แล้วก็มีคำถามจากพี่ปรเมศวร์ อินทร์ศิรินะถามผมว่า เราจะทำอย่างไรให้ Search Engine ของไทย ซึ่งในยุคนั้นก็คือยังมีเว็บชื่อดังของเราเป็น Search Engine อยู่ อยู่ได้ ผมก็ตอบไปว่า เราต้องทำ Search Engine ที่สามารถค้นหาข้อมูลในระดับ local ได้ ก็คือเฉพาะ website ไทย ครับ ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มี google dot co dot th นั่นเป็นคำตอบนะครับ แล้วก็ทำให้การเข้าค่ายครั้งนั้น ผมได้รับคัดเลือกจาก แปดสิบ นิสิตนักศึกษาทั่วประเทศให้เป็นรองประธานรุ่น ซึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่เพียงแค่คำตอบนั้นนะครับ ถึงวันนี้นะครับ เก้า ปีแล้ว ผมว่ามันถึงเวลาที่ผมจะได้เข้ามาร่วมผลักดันช่วยงานของสมาคม ครับ แค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ หมายเลขหกนะคะ คุณวโรดมด่านสุวรรณดำรงค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับผมโดมครับ ใน website dominic dot com นะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ one bit matter ครับ เป็น co-founder กับ Software Engineer ครับ ก็ อยากจะเข้ามาเป็นกรรมการที่นี่เพื่อผลักดันให้วงการนี้มีโปรแกรมเมอร์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นปัจจุบันนะครับ เพราะว่าผมเห็นสมัยนี้เนี่ยโปรแกรมเมอร์เป็นสิ่งที่หายากมาก แล้วก็ดึงตัวกันเยอะมาก แถมบริษัทเล็กๆอย่างผมอย่างเงี้ย ก็หาโปรแกรมเมอร์ยากก็ไปอีกก็ต้องแข่งกับบริษัทใหญ่ๆ ก็เลยอยากจะมาเพิ่มโปรแกรมเมอร์เพิ่มคนทำเว็บที่มีประสิทธิภาพครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์เลิศใฝ่คุณธรรมค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมศักดิ์สิทธิ์เลิศฝ่ายคุณธรรมนะครับ ก็คือโอเค คือประวัติคร่าวๆนะครับ ก็คือผมเป็น webmaster และผู้ก่อตั้งของ website ซุปซิป ดอท คอม นะครับ ก็คือ ซุปซิป ดอท คอม ก็คือปัจจุบันมีคนเข้าวันละประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนคนนะครับ ซึ่งโอเค ถ้าเป็นประวัติการศึกษา คือผมเป็นคนที่จบวิศวะนะครับ ทางด้านเหมืองแร่และปิโตรเลียมนะครับ ซึ่งไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ website เลย แต่มีความชื่นชอบและมีใจรักทางด้าน website นะครับ เลยทำ ซุปซิป ดอท คอม ขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ ปัจจุบันมาก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ ซึ่งโอเคก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ผมอยากจะทำถ้าเป็นคณะกรรมการก็คือว่าพอดีของบริษัทผมเนี่ยคือจะติดต่อกับทางด้าน เอส เอ็ม อี ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สิ่งที่พบก็คือปัญหาว่า เอส เอ็ม อี บางคนรู้จัก website บางคนไม่รู้จักก็คือจะเท ทุกสิ่งทุกอย่างไปกับเว็บที่ เคยได้ยินชื่อหรือค่อนข้างชื่อดัง แต่ขณะเดียวกันคือไม่ได้มองถึงกลุ่มที่มีศักยภาพในการทำนะครับ ก็คือผมอยากจะมาให้ความรู้กับ ทางหลาย ๆ ผู้ประกอบการ ซึ่งเมื่อกี้ได้คุยกับทางพี่ราเมศนะครับ ซึ่งแกกำลังทำตรงส่วนนี้อยู่นะครับ ซึ่งพอดีเห็นแกแล้วโอเค เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำอยู่แล้ว ก็เลยว่าเดี๋ยวอาจจะต้องร่วมงานกับทางแกครับ ขอบคุณครับ
ค่ะหมายเลขเก้าค่ะ คุณวิราชฉ่ำเลิศวัฒน์ค่ะ อ่ะขอขอโทษ ไม่พอเห็นเป็นผู้หญิงนี่ฉันต้องข้ามไปเลย
ทำไมเสียใจ
ขอโทษ
ทำทำไมหนูเสียใจ
ค่ะอ่าเชิญเชิญน้องนี่
ค่ะ พินนี่ค่ะภัคยภาจงวัฒนสุขค่ะ ก็ เอ่อตอนตอนนี้ทำเอ่อเป็นบล็อกเกอร์นะคะ อยู่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พินนี่ฟอเรเวอร์ ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรียนปโทอยู่ที่วิทยาลัยการจัดการมหิดลนะคะ สาขาการตลาดค่ะ แล้วก็ปัจจุบันทำงานเป็น Senior Social Media Marketing Executive ที่ True Digital Content and Media นะคะ ก็ประวัติการทำงานถ้าเห็นคร่าวๆนี่จะเห็นว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับ website เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ทำ website มาตั้งแต่ม สาม นะคะ ก็คลุกคลีอยู่ในวงการ website มาโดยตลอดนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันค่ะ เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้หาเสียงอีกรอบ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะหมายเลขเก้าค่ะ คุณวิราชฉ่ำเลิศวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ชื่อวิราช ฉ่ำเลิศวัฒน์นะครับปัจจุบันเป็นนิสิตครับ เรียนอยู่ หน้าที่หลักๆ แล้วก็ทำทำ website ชื่อว่า Event Pro นะครับ เรียกว่าทำเป็นงานอดิเรก แล้วก็แต่ว่าผมเชื่อว่างานอดิเรกตรงนี้มันสามารถที่จะมีประโยชน์กับสังคมได้นะครับ สมัครกรรมการครั้งนี้เพราะว่าเข้ามาช่วยงานอยู่เป็นเบื้องหลังมานาน ก็เลยเข้ามาสมัครครับสั้นๆครับ อ่านหนังสือเป็น marketing เซลฟี่คน
ในหมายเลขสิบค่ะ คุณวโรรสโรจนะค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโน้ตนะครับจากเว็บ เด็กดี ดอท คอม นะครับก็ background ของผมก็จบวิศวะคอมจุฬานะครับเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็จบการตลาดด้วยนะครับก็ ปีนี้ถ้าเกิดได้เป็นกรรมการเนี่ยก็คงอยากจะเน้นสานต่อ กับโครงการต่างๆของสมาคมนะครับเพราะว่าทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในการเผยแพร่ความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่เคยลองผิดลองถูกมาตลอดสิบปีนะครับแล้วก็ อยากจะส่งเสริมให้เกิดการร่วมมือในการร่วมมือกันของเว็บต่างๆครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็เติบโตสู้กับเว็บต่างประเทศได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ คุณราเมศโสดารัตน์ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมราเมศโสดารัตน์นะครับหรือชื่อเล่นๆก็คืออาจารย์อ้วนนะครับเคยเป็นกรรมการของสมาคมมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับก็คิดถึงสมาคมนะครับก็อยากจะกลับมาทำงานทางด้านวิชาการนะครับเพราะถนัดวิชาการเคยเป็นอาจารย์หลายที่นะครับแต่ปัจจุบันเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นหลักสูตร เอ็ม บี เอ นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในวันจันทร์นี้ก็ผม รับผิดชอบในคณะกรรมการวิชาการของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็ในกระทรวงอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐาน website นะครับ วันจันทร์นี้วุฒิสภาจะเปิดตัว website ที่มีมาตรฐานนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็คิดว่าหลังจากวันจันทร์แล้วเนี่ยวงการเว็บไทยเนี่ยคงจะให้ความสำคัญกับเรื่องมาตรฐาน website ที่ทางภาครัฐกำลังจะกำหนดขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ค่ะหมายเลขสิบสองค่ะ คุณอินทราณีเตชาวิจิตรวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหลินนะคะ อินทราณีเตชะวิจิตรวงศ์ค่ะ ก็ทำงานอยู่ในวงการของ website มานะคะ ก็คือตั้งแต่ก่อนเปิดบริษัท แล้วก็เป็นบริษัท Idea Connect นะคะ เราอยู่ในฐานะองค์กรหรือว่าบริษัทที่เป็นผู้พัฒนา website ซึ่งอาจจะแตกต่างจากกรรมการหลาย ๆ ท่านที่เป็น webmaster นะคะ แต่ว่า เนื่องจาก ตัวดิฉันเองเนี่ย ก็ได้รับเลือกนะคะเป็นกรรมการในในรอบที่แล้วด้วย แล้วก็คิดว่า ได้เห็นบทบาทหน้าที่การทำงานของสมาคม แล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ ยังมีจุดยืนค่ะ แล้วก็อยากที่จะพัฒนางานทางด้านนี้ต่อไป แล้วก็ จะ ช่วยเผยแพร่กิจกรรมของสมาคมให้กับคนทั่วไป หรือว่าแม้กระทั่งบริษัทที่เป็นผู้พัฒนา website เนี่ยให้ให้เข้ามามีส่วนร่วมกับสมาคมมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหมายเลขสิบสามค่ะ คุณจิรัตน์พิพัฒน์วสินค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพงษ์รัตน์ไม่ใช่จิรัตน์พิพัฒน์วสินนะครับ ชื่อเอิร์ธนะครับ แล้วก็ ตอนแรกที่คิดว่าจะมาทำเนี่ยก็คือวันนี้คนโล่งไหมครับ ข้อแรกเลยคือผมกะว่าจะมาทำอีเวนต์อย่างนี้ให้มันไม่โล่งแบบนี้ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สานต่อเรื่องของการสร้างเลือดใหม่นะครับกับ Young Webmaster Camp ปกติที่งานที่ผมทำก็จะเป็นทำเป็น online marketing นะครับ ก็จะมีลูกค้าสีขาวบ้างสีดำบ้างผสมผสมกันไป หนึ่งในนั้นก็จะเป็นอพอดีรูปไม่ขึ้นหนึ่งนั้นก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ด้วยเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ผสมผสมกัน แล้วก็ผมจะเป็น เป็นเอ่อเข้ามาช่วยกับสมาคมตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นชมรมอยู่ แล้วก็ได้มองเห็นชมรมกับสมาคมเนี่ยจนกลายเป็นสมาคมแล้วโตขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างตอนนี้ก็เป็นรองประธานชมรม Twitter for Thailand เหมือนกันครับ เป็นอีกชมรมหนึ่งที่ทำเพื่อสังคมเหมือนกัน ก็เป็นในแนวทางใกล้ๆกันแต่ว่าอาจจะแบบว่าช่วยคนละส่วนกัน อย่างอันนี้เราก็อยากมาช่วยในส่วนที่ความสามารถเราน่าจะเข้ามาช่วยได้นะครับ ก็คือทางด้านเรื่อง Marketing แล้วก็หลายๆอย่าง ก็เน้นๆก็คืออีเวนต์แบบนี้แหละครับ ก็คือจะทำให้แบบว่ามัน พยายามจะให้มันกระจายมากกระจายตัวไปมากกว่า ให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มันไม่โล่งแบบนี้นะครับ จะได้อุ่นๆกันนิดนึง ขอบคุณครับ
ค่ะหมายเลขสุดท้ายค่ะ หมายเลขสิบสี่คุณวรวิสุทธิ์พินโยยานค่ะ
คนสุดท้ายได้พูดนานสุดนะครับ
หนึ่งนาที
ครับ ก็ Market I Marketing อ่าผมชื่อวรวิสุทธ์นะครับ ก็ใครเล่น Twitter ก็ตามมาได้ที่ แอทวรวิสุทธ์นะครับ ก็ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ ดี แท็ก เป็น Digital Marketing นะครับ ดูส่วน Digital Strategy ของบริษัท แล้วก็ เป็นอาทิตย์สุดท้ายเดือนหน้าของ ดี แท็ก นะครับ ก็จากนั้นก็จะออกมาทำของตัวเอง นะครับ ที่ทำอยู่ปัจจุบันก็มีหลายอย่างมีเป็นคอลัมนิสต์ของกรุงเทพธุรกิจเขียนเกี่ยวเกี่ยวเรื่องการตลาดนะครับเกี่ยวเขียนลง positioning ก็เรื่องการตลาดนะครับ ปัจจุบันก็ได้มีส่วนร่วมกับ เอส เอ็ม อี ค่อนข้างเยอะคือเป็นนักเรียนของ เค เอส เอ็ม อี ก็รู้จัก เอส เอ็ม อี อยู่ประมาณ ในรุ่นก็มีเจ็ดร้อยประมาณห้าร้อย เอส เอ็ม อี นะครับทั้งโครงการสิบห้ารุ่นก็มี เจ็ดพัน เอส เอ็ม อี ทุกคนก็ คุยกัน รู้จักกันแล้วก็ รู้ว่าปัญหาของ เอส เอ็ม อี เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ เห็นปัญหาแรกเลยก็คือพวกเรื่องแบรนด์ แบรนด์ของ เอส เอ็ม อี แล้วก็ ปัญหาที่สองคือ communication นะครับ ปัญหาที่สามสำคัญมากคือ networking นะครับสามปัญหาสำคัญของ เอส เอ็ม อี เนี่ย ก็มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้
ปิงปอง
ซึ่ง ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมี แนวทางที่จะมา connect เชื่อมถึงกันได้นะครับทั้งทั้งเรื่องแบรนด์ทั้ง communication แล้วก็ networking นะครับ
ค่ะ
เกินนิดหน่อย
ขอบคุณผู้สมัครทุกท่านนะคะแล้วก็ช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านเบรกที่ด้านนอกนะคะอีกประมาณสิบห้านาทีค่ะจะเริ่มในส่วนของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีค่ะ แล้วก็มีมีบอร์ดแล้วก็เอ่อ